ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ วันนี้ขออนุญาตหนึ่งวันแล้วกัน สำหรับการ ดีใจเป็นพิเศษ ที่เมื่อคืนนะครับ Liverpool ถล่มปอร์ตสมัธไป เก้า ประตูต่อศูนย์นะครับ จริงๆแล้ว เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเป็นการเปิดฤดูกาลที่ แย่ที่สุด ในรอบหลายปีของ Liverpool นะฮะคือสามเกมไม่ชนะใครเลย เสมอสองแล้วก็ ดันไปแพ้แมนยูใน แดงเดือดเมื่อวันคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งเกมเมื่อคืนเนี่ยเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของปอร์ตสมัธจริงๆแล้ว ใจผมมาคิดว่าคือมั่นใจว่าทีมจะชนะแต่ไม่ได้คิดว่าสกอร์มันจะเยอะขนาดนี้ ผมคิดว่าน่าจะเบียดชนะได้ประมาณสัก สองศูนย์ หรือ สามหนึ่ง ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าทีมไม่ได้ฟูล นักเตะหลายหลายคนยังบาดเจ็บโดยเฉพาะแดนกลางนะครับ แล้วก็กองหน้าก็ ซาร่าฟิมิโน ดิอาซนะครับก็แอบหวังลึกๆว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก ขอ สองศูนย์ สามหนึ่ง สองศูนย์ สามศูนย์ อ่าเต็มที่ สามศูนย์ แล้วกันนะครับ เพราะว่า ฟอร์มที่เราดู คือเราเป็นแฟนฟันพันธุ์แท้เนี่ยเรา เราบอกตรงว่าเราดูฟอร์มตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ย เราไม่ประทับใจเลยนะครับการการ การเล่นหรือการ จบสกอร์ คือจังหวะสุดท้ายอ่ะ Liverpool จะจะทิ้งโอกาสของตัวเองไปเองนะฮะรูปเกมครองเกมได้เหนือกว่าคู่แข่ง กดดันคู่แข่งได้ดีนะครับแต่ว่าพอถึงจังหวะสุดท้ายแล้ว ยิงยิงไม่ได้ นะครับ แต่เมื่อคืน ผ่านไปแค่ นาทีที่หกไหมประมาณนั้นนะครับ Liverpool นำ สองศูนย์ เมื่อคืนนี่ผมบอกตรงนะ โดนนำ สองศูนย์ แล้วเนี่ยผมในใจเนี่ยผมบอกเลยว่าคืนนี้น่าจะมีสักแปดลูกอันนี้ไม่ได้พูดอวยไม่อันนี้ไม่ได้พูดตอนที่บอลจบแล้วนะคือ ใจคิดจริงๆว่าน่าจะแปดลูกแปดลูกจริงๆนะเมื่อคืนนี้ Liverpool ยิงแปดนะครับแล้วก็ปอร์ตสมัธยิงให้อีกหนึ่งเป็นเก้า นะครับ ผลก็คือ เก้าศูนย์ แต่ ไม่มีชื่อของซาร่า ซาร่ามีโอกาสหนึ่งๆอยู่สองครั้งที่น่าจะเข้าเลยแหละคือคือยิง ยิงในระยะ อ่าประมาณสัก หนึ่งศอก แล้วก็ชนเสาออกไปแล้วก็ยิงในระยะประมาณหกหลา ข้ามคานนะครับ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า ลูกทีมเพื่อนๆในทีมทำดีมาก แล้วก็เมื่อคืนเป็นการเปิดตัวของ เยาวชนของเราได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ นักเตะที่ เราคาดหวังว่าจะเป็นอนาคตของทีมในอนาคตนั้น ทั้งสองคนยิงให้กับ เปิดตัวเปิด เปิดสกอร์แรกให้กับตัวเองในในสีเสื้อ Liverpool ได้ สำเร็จเมื่อคืนนี้นะครับ หวังว่า เกมเมื่อคืนนี้จะทำให้ ความมั่นใจของ ทีม ความมั่นใจของนักเตะ แล้วก็ความฮึกเหิมในการ กระหายในการทำสกอร์นั้น มีต่อเนื่องยาวๆไปจนจบฤดูกาลเลยนะครับ ดีใจครับ ก็ขออนุญาตแล้วกันขอโทษนะสำหรับแฟนทีมอื่นที่อาจจะอิจฉาอย่าอิจฉากันเลยนะครับ วันนี้ขอหนึ่งวัน เราโดนเยาะเย้ยมาตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมา แดงเดือด เดี๋ยวแก้ตัวกันใหม่นะ แมนยูเราเจอกัน แดงเดือดที่แอนฟิลด์ เจอกันแน่